สวัสดีค่ะ วันนี้ Sunrice จะมาแนะนำรสชาติที่ 2 นะคะ ก็คือรสน้ำผึ้งอัลมอนด์ค่ะ สำหรับรสน้ำผึ้งอัลมอนด์นั้นจะเหมาะกับคนที่ไม่ชอบทานกุ้งแห้ง ไม่ชอบทานกระเทียม ไม่ชอบทานอะไรที่เป็นโทนเค็มๆนะคะ เพราะว่ารสนี้จะเน้นเป็นรสหวานกลมกล่อมค่ะ มาดูเรื่องของส่วนผสมสำหรับรสนี้กันนะคะ ส่วนผสมของรสน้ำผึ้งอัลมอนด์นั้นประกอบไปด้วยอัลมอนด์อบกรอบ แล้วก็เมล็ดฟักทองอบกรอบค่ะ ส่วนน้ำผึ้งที่เราใช้นั้นเราก็ใช้น้ำผึ้งแท้นะคะ ตอนนี้เราก็มาดูหน้าตาของขนมรสน้ำผึ้งอัลมอนด์นะคะ เราจะเห็นว่าข้าวจะเกาะกันเป็นก้อนมากกว่ารสต้นตำรับนะคะ อันนี้ก็เพราะว่าเป็นเรื่องของน้ำผึ้งที่จะมีความเหนียวมากกว่า โอเค เรามาลองชิมกันนะคะ แนะนำว่าเวลาที่ทานก็อาจจะตักให้มันมีทุกๆอย่างพร้อมกันอยู่ในช้อนเดียวนะคะ อันนี้ก็คือมีครบหมดแล้วล่ะ มีข้าว มีเมล็ดฟักทอง แล้วก็มีอัลมอนด์นิดนึงนะคะ รสชาตินะคะ คำแรกที่กัดเข้าไปเนี่ย จะรู้สึกได้ถึงความหอมของน้ำผึ้ง แล้วก็มีความมันๆของเม็ดฟักทอง แล้วก็อัลมอนด์นะคะ กรอบอร่อย แล้วก็ตอนช่วงท้ายๆจะมีรสออกเค็มนิดนึงนะคะ เพื่อที่จะตัดความเลี่ยนไม่ให้หวานจนเกินไป เราอาจจะมีขนาดเล็กแบบนี้นะคะ ติดกระเป๋าหรือว่าติดรถเอาไว้รองท้อง เวลาที่หิวนะคะ ก็ทานถุงนี้ทีเดียวหมดได้เลยนะคะ แล้วก็อาจจะทานคู่กับชากาแฟหรือว่านมสด อันนี้ก็จะเข้ากันมากๆ ก็จะให้ความรู้สึกคล้ายๆกับซีเรียลนะคะ แบบซีเรียลแบบรสน้ำผึ้งหวานๆอะไรแบบนี้ ก็จะรองท้องได้ดีเลยนะคะ สุดท้ายนี้นะคะ พิมก็ขอฝากรสชาติน้ำผึ้งอัลมอนด์ถุงสีเขียว ไว้ให้ทุกคนลองชิมดูนะคะ